มาแรงเผยรายได้อ้ายคนหล่อลวงวันแรกทุบสถิติหนังไทย 2020 เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์แห่งปีที่หลายๆคนรอชมสำหรับอ้ายคนหล่อลวง โดยได้ซุปตาหนุ่มพระเอกณเดชน์ คุกิมิยะมาร่วมงานครั้งแรก ร่วมด้วยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แบงค์ทิติ แหม่มคัทริยา ซึ่งความหล่อและความฮาของหนุ่มณเดชน์ก็ปังไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะล่าสุดกวาดรายได้เปิดตัววันแรกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ไปถึง 3.68 ล้านบาท กลายเป็นสถิติใหม่แซงหน้าอีเรียมซิง ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ที่ 3.64 ล้านบาท ในวันแรกด้วยโดยหนังอ้ายคนหล่อลวงกลายเป็นหนังไทยปี 2020 ที่เปิดตัวรายได้สูงอันดับที่ 2 ที่รองแค่เพียงแม่นาค 2 ที่เปิดตัววันแรกได้แรงถึง 3.96 ล้านบาทนอกจากนี้หลายคนยังคาดการณ์ว่ารายได้ของอ้ายคนหล่อลวงหลังจากนี้อาจจะใกล้เคียงกับสถิติหนังอีเรียมซิงที่เปิดตัวแรงไม่แพ้กัน เพราะ 11 วันก็กวาดรายได้ไปถึง 150 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้อ้ายคนหล่อลวงจะทำรายได้ไปเท่าไหร่ แฟนๆของหนุ่มณเดชน์และสาวใบเฟิร์นคงต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ